พี่ขอโทษก็คือเราน้องฟุ๊กพี่ขอโทษ ก็คือให้จบไปเลยพี่ไม่ไปยุ่งพี่ไม่ยุ่งพี่ไม่ยุ่งเลิกขาดเลย
มึงพูดสิมึงพูดกับกล้อง
โอเค เลิกขาดเลย
มึงไลฟ์สดอยู่ป่ะมึงพูดกับกล้อง
ใช่ เลิกขาดเลย
เดี๋ยวมึ
ก็คือชัดเจน
งกับกูอะเจอกันที่สอนอ
ชัดเจน ไม่ ไม่ไม่
มึงจะเอาตรงนี้หรือจะ
พี่
และแล้วสิ่งที่หลายคนคิดเอาไว้ หรืออยากให้มันเกิด มันก็เกิดขึ้นจนได้ครับ เมื่อพี่ป๊อปถูกเปิด ผมเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะหมั่นไส้เหม็นขี้หน้า หรืออิจฉาในความหล่อของพี่ป๊อป แต่ไม่ใช่ผมคนหนึ่งอะผมเองก็ไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรง แต่เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะเห็นภาพนี้มานาน
คนดูเยอะแล้วของขวัญมีตลอดเลยครับพี่ผมก็เลยแบบว่าสู้ชีวิตนะครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ รอจัดขอบคุณนะครับ
ในคลิปก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงพี่ป๊อปไป ผมพยายามที่จะพูดถึงพี่ป๊อปในมุมที่มันกลางๆ แสดงให้เห็นหลายแง่มุมของตัวพี่ป๊อป และในมุมมองที่กลุ่มผู้ชมอาจจะชอบดูคอนเทนต์ที่ช่วยให้คุณหลั่งโดปามีน เหมือนตอนที่คุณดูคลิปใน VK นั่นแหละครับ
กูบอกเลยกูแค้นไอ้เหี้ยแม่งมาหาเรื่องกูมาสร้างความเดือดร้อนให้กูไอ้เหี้ยเนี่ยมึงดูดิดูสภาพรถกูดิรถกูพังจริงๆอ่ะไอ้เหี้ย
แต่ในคลิปนี้ผมจะพูดให้มันแรงยิ่งขึ้น เพราะในตอนนี้พี่ป๊อปสิ่งที่เขาทำในปัจจุบันนี้ครับ มันคือการเอารูปคนอื่นมาแอบอ้างว่าเป็นแฟนตัวเอง แต่งเรื่องไลฟ์สดให้คนโดเนทของขวัญให้ จนมันนำไปสู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปอย่างที่เราเห็นกันนะครับ เส้นแบ่งระหว่างการทำคอนเทนต์เพื่อหาแสงหวังยอดโดเนทกับการเป็นมิจฉาชีพที่ทำทุกอย่างเพื่อกระแสโดยที่ไม่สนความถูกต้อง ผมพยายามหาข้อมูลนะครับจากเหตุการณ์ล่าสุดที่มันเกิดขึ้น ทุกอย่างเนี่ยมาเริ่มจากที่พี่ป๊อปเอารูปผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาในไลฟ์สดของตัวเอง และบอกว่าผู้หญิงคนนี้ครับคือแฟนของตัวเอง
ผมเห็นรูปนี้ผมร้องไห้เลยรู้ไหม ผมร้องไห้เลยรู้ไหม จะฟ้องเนี่ยผมเห็นรูปเนี้ย ผมร้องไห้เลยรู้ไหม ผมผิดไปทุกคำพูดผมผิดหมดเลยผมก็ต้องเปลี่ยนปรับปรุงตัวแล้วก็แก้ไข ที่ทะเลาะกันผมถึงกล้าพูดไงว่าเป็นแฟน แล้วของขวัญเธอ support มาตลอดเลยพ่อแม่เธอ ผมต้องชดใช้กับคำพูดที่ผมพูดไปอีกเยอะผมต้องชดใช้
ผมพยายามจะจับใจความที่พี่ป๊อปพูดในไลฟ์สดประมาณว่าเขาเนี่ยทะเลาะกับแฟน และพูดถึงเรื่องการส่งของขวัญให้พ่อแม่ผู้หญิง แต่เนื่องด้วยผมไม่มีไลฟ์สดตัวเต็มนะครับ ผมจึงไม่สามารถที่จะสรุปได้ทั้งหมดเลยว่าสรุปแล้วพี่ป๊อปจะสื่อถึงอะไรกันแน่ แต่เรื่องทั้งหมดนะครับมันกลับหักมุมเมื่อผู้หญิงในรูปออกมาชี้แจงนะครับว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรกับพี่ป๊อป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมินนะคะ จากกรณีที่มีคนไลฟ์สดแล้วนำรูปหนูไปแอบอ้างว่าหนูเป็นแฟนหรือว่าเรียกหนูว่าที่รัก รวมไปถึงการแอบอ้างพ่อแม่หนูนะคะว่าเคยส่งของขวัญ หรืออะไรก็ตามให้ แล้วหนูพร้อมที่จะเดทไปกับเขาทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ หนูอยากจะให้ทุกคนคิดก่อนแชร์ค่ะ เพราะว่าหนูเสียหายและอับอายค่ะ
ทุกอย่างที่พี่ป๊อปทำเป็นการแต่งเรื่องขึ้นมา และตัวเธอก็ได้มีการแจ้งความกับตำรวจ ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวที่พี่ป๊อปแอบอ้างแล้วครับ แต่มันไม่ได้จบเพียงเท่านี้ครับ ปรากฏว่าคนที่พี่ป๊อปแอบอ้างมีทั้งหมด 2 คนด้วยกัน คุณนุ่นและคุณมิ้น ซึ่งคุณมิ้นก็คือคนที่ออกคลิปชี้แจงก่อนหน้านี้ครับ คือถ้าคุณอ่านแชทดูเนี่ยคุณจะเห็นว่าเหมือนพี่ป๊อปจะสับสนว่าคุณมิ้นคือคุณนุ่น และอีกคนก็คือคุณนุ่นที่ได้ออกมาชี้แจงบน Facebook ของตัวเอง แต่ในกรณีของคุณนุ่น มันกลับมีความน่าสนใจมากกว่า เธอได้โพสต์นะครับในเฟซของตัวเองว่าถูกพี่ป๊อปส่งข้อความมาหาในเฟซแล้วก็ใน IG มาตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบันนะครับปี 2568 นับเวลาแล้วมันคือเวลากว่า 6 ปีเลยครับ คือมันไม่ปกติเลยในสิ่งที่พี่ป๊อปทำมันกระทบต่อสุขภาพจิต สุขภาพกาย ต่อคุณมิ้นแล้วก็คุณนุ่นมาก ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าคุณเป็นคุณมิ้นหรือคุณนุ่นเนี่ย การที่ถูกผู้ชายคนหนึ่งคุกคาม โดยนำรูปไปแอบอ้าง และยังคอยส่งข้อความมาหาเป็นระยะเวลากว่า 6 ปี
ทำไม เราเลือกผมที่ผมรูปที่ผมชอบที่สุดนะ ที่ผมชอบที่สุด นี่ไง รูปที่ผมชอบที่สุด เธอไม่ฟ้องหรอก สวยไหม เธอจะฟ้องทำไมสวยไหม สวยไหม พี่น่ารักจัง จริงดีจริง ฟ้องได้เธอไม่ฟ้องสวยไหม ดูได้เนี่ย ก็ผมบอกแล้วก็นุ่นเนี่ยแหละครับเนี่ยสวยไหม เธอจิตใจดีด้วยเธออยู่ข้างผมทุกอย่างเลยผมก็รู้หมดแล้วว่าของขวัญมาจากไหนผมก็รู้หมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวจะเอาไป เดี๋ยวขอตัวก่อนไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว
ถูกนำไปแต่งเรื่องว่าเป็นแฟนไปร้องไห้ในไลฟ์สดให้คนดูสงสารและโดเนทของขวัญให้ มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบขำๆหรือการทำคอนเทนต์หาแสงแล้วนะครับ ยังไม่รวมว่าต้องเจอคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียของคนที่ไม่รู้เรื่องราวมาด่า มันส่งผลกระทบต่อชีวิตส่วนตัว แล้วใครล่ะจะอยากเจอแบบนี้ และถึงแม้เรื่องนี้นะครับทั้งคุณมิ้นและก็คุณนุ่นจะแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ตัวของพี่ป๊อปเองก็ไม่ได้ดูสนใจหรือรู้สึกผิดเลยครับ หรือมองได้ซ้ำว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
ผมก็รับผิดที่ผมพูดไปนั่นนะครับ คือพูดถึงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไอ้นี่หมดเลย ผมก็ไม่มีแฟนไม่มีใครนั่นแหละครับ ผมก็พูดเนี่ยนะครับ แล้วผมที่ผมบอกอะครับ ก็คือที่ให้พิสูจน์รักยังไงอะก็คือแบบที่ผมบอกคนอื่นก็ไม่เกี่ยวอะครับ ให้พิสูจน์ ขอโทษพี่มิ้นด้วย
ถึงแม้พี่ป๊อปนะครับจะมีการทักไปขอโทษ หรือมีการไลฟ์สดออกมาขอโทษ ยอมรับนะครับว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริง แต่นั่นก็เป็นเพราะว่ามีเพจใหญ่ๆนำข่าวไปลง คือถ้าเรื่องนี้นะครับมันไม่ดังขึ้นมา ตัวของพี่ป๊อปจะออกมาขอโทษหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ในวันที่ 10 กรกฎาคม ขณะที่พี่ป๊อปไลฟ์สดก็ได้มีน้องชายของคุณนุ่นได้เข้ามาในไลฟ์สด เพื่อต้องการจะคุยกับพี่ป๊อป เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ถ้าดูจากในคลิปจะมีการเรียกให้พี่ป๊อปไปคุยกันในที่สน.ผมพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จากช่องของอีเจ๊ปากแดงใน TikTok พอจะสรุปได้คร่าวๆว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้มีการใช้ความรุนแรงกัน เป็นแค่การกระชากคอเสื้อ และต้องการให้คุณป๊อปหยุดคุกคาม หรือแต่งเรื่องหลอกคนอื่นได้แล้ว คือก่อนที่เหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นนะครับ มีการรายงานว่าตัวของพี่ป๊อปจะไปง้อคนชื่อนุ่น
ไปงอนะครับ ไปคุยจะได้จบเธอดูไลฟ์อยู่ อยากรู้ว่าเธอดูไลฟ์อยู่ไหม ตอนนี้อยู่จังหวัดนครปฐมนี่แหละ
จนสุดท้ายเนี่ยเมื่อมีการมาพบตัวกันจริงๆแล้ว ตัวของพี่ป๊อปเองก็อย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละครับ แต่พอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น แล้วไลฟ์สดมันตัดไปนะครับ พี่ป๊อปก็ได้กลับมาไลฟ์สดต่อ โดยที่ตัวเขาเนี่ยก็ได้เบี่ยงประเด็นไปพูดเรื่องว่าอีกฝ่ายเนี่ยอยากดังแล้วมาเกาะเขา
นุ่นไหนปัญญาบ้าบ้าบอบอผมก็ขอโทษด้วย ผมก็คิดไปเองอะไรอย่างเงี้ย ก็คือผมก็ไม่รู้จักอ่ะ ใช่ ก็คือนั่นแหละนุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เนี่ยนะครับ มีความสุขแล้วนะครับ move on อะไรแล้ว รู้สึกดีครับ เราได้ขอโทษแล้ว ก็มีความสุขแล้ว เราได้ขอโทษ
กลายเป็นว่าพี่ป๊อปไปพูดในประเด็นอื่นซะอย่างนั้น ทั้งๆที่ตัวเองนำรูปของคนอื่นมาแอบอ้างก่อน ประเด็นคือทำทำไม ทำเพื่ออะไร
ไม่ต้องมาเกาะกระแสผมดัง ให้ตัวเองเป็นประเด็นไม่เอาผมรู้ทันหมดแหละ ผมเจอมาทุกรูปแบบแล้ว อยากดังก็ไปดังด้วยตัวเอง ไม่ต้องมาหาแสงหิวแสงช่องผม ไม่เอานะครับ ผมไม่เอาผมรู้ทัน ไม่ต้องมาหาแสงหิวแสงช่องผม อยากดังไปดังด้วยตัวเอง
กับสิ่งที่พี่ป๊อปทำอยู่นะครับ มันไม่ใช่การทำคอนเทนต์ แต่กลับเข้าใกล้คำว่ามิจฉาชีพซะมากกว่า การทำคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียเพื่อเรียกยอดวิว หรือของขวัญนะครับ มันไม่ใช่เรื่องผิด แต่เมื่อใดก็ตามที่คอนเทนต์มันเริ่มสร้างความเสียหายให้กับคนอื่น เช่นการแอบอ้างว่าผู้หญิงคนนั้น คนนี้เป็นแฟนเขาเอง โดยที่มันไม่ใช่ความจริง หรือการแต่งเรื่องเพื่อขอเงินบริจาค การกระทำอย่างนี้เนี่ยมันเข้าข่ายการกระทำของมิจฉาชีพชัดๆ กรณีของพี่ป๊อปที่นำรูปของคนอื่นมาใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต มันไม่ได้เพียงแค่สร้างความเข้าใจผิดให้กับคนที่ติดตาม แต่มันยังส่งผลกระทบต่อชื่อเสียง และความเป็นส่วนตัวของผู้หญิงทั้งสองคน และการกระทำของพี่ป๊อปมันอาจจะเข้าข่ายความผิดตามพรบ คอมพิวเตอร์ และมันสะท้อนให้เห็นว่าพฤติกรรมดังกล่าว มันไม่ใช่แค่คอนเทนต์อีกต่อไป แต่เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลสำหรับผมเองผมกล้าพูดเลยว่าพี่ป๊อปไม่ได้เป็นคนโง่ครับหลายคนอาจจะมองเขาว่าเป็นคนที่แบบดูบ้าบ้าบอดูรั่วๆดูหลุดคนอะไรมั่นใจในตัวเองขนาดนี้
ร้องบ้าอะไร ปัญญาอ่อน ผมก็มีความสุขอะ
พี่ป๊อปเป็นคนที่ฉลาดและฉลาดมากด้วย เขารู้วิธีที่จะเล่นกับกระแส บางคนอาจจะมองว่าเขาเป็นตัวตลก แต่ภายใต้การขายความหล่อของเขาเนี่ย พี่ป๊อปรู้ว่าผู้ชมต้องการอะไร ยิ่งมีดราม่าคนก็เข้ามาดู คนยิ่งดู ยิ่งด่าก็เท่ากับรายได้ที่มากยิ่งขึ้น มีคนโดเนทมากขึ้น ได้ของขวัญมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณนะครับพี่โอตะ ขอบคุณนะพี่ thank you so much
พี่ป๊อปไม่ได้เป็นคนที่แค่มั่นใจในตัวเอง แต่เขาเป็นคนที่ฉลาดเล่นกับกระแสเป็น รู้ว่า TikTok เนี่ยชอบคอนเทนต์ขยะ คอนเทนต์ที่แบบทำให้คนกดเข้ามาดู แล้วใช้เวลาอยู่กับมัน ไม่ว่าคุณจะขำ จะด่า หรือสงสารก็ตาม คลิปของพี่ป๊อปมันก็ยิ่งถูกส่งเข้ามาในฟีดของทุกคน หลายๆคนที่เข้าไปดูในไลฟ์สดนะครับก็น่าจะเห็นข้อความที่คนส่วนหนึ่งพยายามจะบอกให้ทุกคนไม่ต้องส่งของขวัญให้กับพี่ป๊อป แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะครับ แน่นอนเราไม่สามารถที่จะห้ามทุกคนได้ บางคนเนี่ยโดเนทให้ โดยที่เขาไม่ได้รู้เรื่องราว หรือการกระทำของพี่ป๊อป และยิ่งคนไทยนะครับ ยิ่งขี้สงสาร ในช่วงหนึ่งที่พี่ป๊อปเนี่ยจะชอบเล่นบทร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เขาไลฟ์สดเพื่อให้คนสงสาร
สวัสดี4,700คนดูขอบคุณสำหรับกุหลาบ
แต่สิ่งที่ผมเรียกว่ามัน genius มากที่สุดก็คือพี่ป๊อปได้ไลฟ์สด2จอพร้อมกัน คือมันเป็นอะไรที่แบบ genius มาก
ครับครับนะครับเดี๋ยวรอ
ขอบคุณ นะครับมาไลฟ์อีก 2
อีก2 นาทีนะครับผมบอกแล้วครับว่า
นาทีนะครับผมบอก
ครับครับขอบคุณนะ
หล่อมากขอบคุณนะครับ
ครับ
คุณลองคิดดูวิธีการที่คุณจะอยากได้ของขวัญเพิ่มขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะคิดคอนเทนต์โอเคแหละพี่ป๊อปบางทีเขาก็เล่นละครร้องไห้ แต่การที่เขาเนี่ยไลฟ์สดพร้อมกัน2จอเพื่อหวังของขวัญแบบ double คุณเชื่อหรือยังว่าพี่ป๊อปเป็นคนฉลาดไม่ใช่คนโง่ ยังไม่รวมนะครับการที่พี่ป๊อปมักจะเข้าไปไลฟ์สดกับดาราคนดัง คนมีชื่อเสียงเพื่อหวังในของขวัญ
น้องจียอน
น้องจียอนน่ารักน่ารัก
คือใครอะครับคือเป็นดาราเหรอครับผมไม่รู้จักอะ ผมไม่รู้จักจริงๆผมขอโทษครับคือใครอะครับ
ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็บอกว่าไม่เป็นไรไงไม่ต้องขอโทษ
คือนักวอลเลย์บอลเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูก่อนนัก
นักวอลเลย์บอลนักวอลเลย์บอลก็มา
วอลเลย์บอลอะไรอะครับ ผมไม่รู้จักครับนักวอลเลย์บอลอะไรครับ
แล้วพี่ป๊อปพี่ป๊อปดังจากเรื่องอะไรอ่ะพี่ป๊อปร้องเพลงเป็นไหม
ดังด้วยหน้าตาครับ ดังด้วยหน้าตา หน้าตาหล่อครับ
ดังด้วยหน้าตา
ใช่ครับ
แล้วก็มีอะไรอีก
หลักๆเลยครับหน้าตานะครับ
ในมุมมองของคนดูเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคิดแบบเดียวกันก็คือ สิ่งที่พี่ป๊อปทำมันดูไร้สาระมาก ทั้งการตั้งค่าตัวเวอร์อยากจะเป็นดาราอยากจะรับบทพระเอกทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้มีประสบการณ์การแสดง ที่ผมไม่ได้จะบูลลี่หน้าตาหรือรูปร่างกันนะ แต่ความสวยความหล่อมันก็เป็นเรื่องปัจเจกบุคคล แล้วแต่คนจะชอบ บางคนอาจจะชอบแบบหล่อเข้มสไตล์ไทยแท้แบบพี่ป๊อปก็ได้ และถ้าพวกคุณสังเกตนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าพี่ป๊อปมักจะย้ำคิด ย้ำทำทำในสิ่งเดิมๆซ้ำๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคำเดิมๆ การเก๊กท่า การพูดถึงแต่ค่าตัวที่ไม่มีคนจ้าง
เรทค่าตัวครับงานอีเวนต์ครับ 500K ต่อหนึ่งงานต่อ1ชั่วโมงครับ ถ้าเป็นงานภาพยนตร์งานซีรีส์งานละครแพลตฟอร์มใหญ่ครับ 1M ครับต่อหนึ่งตอน ถ้าเป็นงานแบบว่างานพรีเซนเตอร์แบรนด์นะครับ 20M ครับต่อหนึ่งแบรนด์ต่อหนึ่งตัวครับ
หมกมุ่นแต่กับการขายความหล่อ พฤติกรรมของพี่ป๊อปที่ย้ำคิดย้ำทำในเรื่องความหล่อของตัวเอง อยากเป็นดารา มันอาจจะสะท้อนถึงลักษณะการหลงตัวเอง แต่การที่พี่ป๊อปยังคงทำคอนเทนต์ที่ถึงแม้จะรู้ว่าทำอย่างนี้ไปคนแม่งก็ด่า แต่มันก็แลกมาด้วยของขวัญที่กลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยพร้อมจะ donate ให้กับพี่ป๊อป สิ่งเหล่านี้เองอาจจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ตัวของพี่ป๊อปทำคอนเทนต์ที่มันเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางที่ทำให้เขาถูกมองว่าเป็นมิจฉาชีพมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่นึกถึงผลกระทบที่มันตามมา แต่ถ้าทุกคนยังจำได้ พี่ป๊อปเคยพูดคำคำหนึ่งนะครับ ว่าตัวเขาเองเป็นสายเขียว
กูสายเขียวกูไม่ยุ่งเคมี มึงปั่นมาเฮียกูไม่ตลก
ผมไม่ได้จะใส่ร้ายหรือว่าพี่ป๊อปจะใช้ของเหล่านี้หรือไม่ได้ใช้นะครับ แต่การที่มันออกมาจากปากพี่ป๊อปเอง แล้วพี่ป๊อปก็มีอาการที่แบบ
นอนนอนนอนวัดไหน
คือผมไม่ใช่คนเดียวแน่ๆที่คิดว่าพี่ป๊อปเมาอะไรอยู่หรือเปล่า ในหลายๆคอมเมนต์ก็จะพูดไปในทิศทางเดียวกันว่าพี่ป๊อปน่าจะโดนอะไรมา และอยากให้คนที่ donate เลิกสนับสนุนคนอย่างพี่ป๊อปมันอาจจะไม่ได้จริงก็ได้ และตราบใดก็ตามที่ยังมีคนสนใจ มีคนให้ของขวัญ ผมเชื่อว่าพี่ป๊อปคงจะยังไม่เลิกทำตัวแบบนี้ และบางทีมันอาจจะพาตัวเขาข้ามเส้นไปอยู่ในจุดที่พี่ป๊อปไม่สามารถหันหลังกลับมาได้
ฝากถึงพี่ๆโมเดลลิ่งทุกท่านนะครับ น้องๆแฟนคลับเพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับทุกท่าน ผู้จัดการดารา ผู้กำกับภาพยนตร์ผู้กำกับซีรีส์ผู้จัดละครผู้จัดซีรีส์ทุกท่าน ผมเลิกใช้ cannabis แล้ว เลิกใช้สายธรรมชาติแล้ว เลิกใช้สายเขียวแล้ว ยังไงฝากถึงนะครับ บอกต่อกันไปด้วย ที่ไม่ต้องตอบหน้าตอบหมดแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องตอบหน้าตอบหมดแล้ว
กรณีของพี่ป๊อปสยาม ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญในยุคที่มีโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของทางผู้สร้างคอนเทนต์และคนที่เสพคอนเทนต์ การทำคอนเทนต์เพื่อความบันเทิงไม่ใช่เรื่องที่ผิดครับ แต่ถ้ามันเริ่มละเมิดสิทธิของผู้อื่น และมีการหลอกลวง สุดท้ายตัวคุณเองอาจจะกลายเป็นมิจฉาชีพโดยที่ไม่รู้ตัว และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น หรือมีมุมมองไหนที่อยากจะแชร์กัน ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
โอ้ย โอ้ my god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 